นักกีฬาเชิญธงสี ด้านหน้าเลยค่ะ นักกีฬาเชิญสีค่ะทั้งหมด ตรง นักกีฬาเชิญธง นักกีฬาเชิญธงก่อนค่ะลูก อ่านักกีฬาทั้งหมดแถว ตรง ค่ะเชิญ ตัวแทนสีแต่ละสีนะคะเชิญธงสีธงโรงเรียนนะคะขึ้นสู่ยอดเสาค่ะ วิ่งมาเลยค่ะลูก เดี๋ยวยืนรอพร้อมกันก่อนนะคะ ผูกเลยค่ะ
พิมพ์
ผูกหลังเชือกไว้ลูก ค่ะเสร็จแล้วกลับเข้าที่เลยนะคะพร้อมกันค่ะ ลำดับต่อไปเป็นนักกีฬาอาวุโสประจำปีการศึกษาเป็นตัวแทนนักกีฬานะ